เนื่องในโอกาสสมโภชพระสุพรรณบัตร สมเด็จพระสังฆราชเจ้า กรมหลวงวชิรญาณสังวร ขอเชิญชวนท่านทั้งหลาย ได้สดับฟังพระสุรเสียงธรรมบรรยาย ของเจ้าพระคุณสมเด็จพระสังฆราชเจ้าพระองค์นั้น
สิ่งที่ควรเป็นที่พึงปรารถนายิ่งกว่าอะไรอื่นควรจะเป็นปัญญา เพราะปัญญาอาจพาไปสู่ความสำเร็จในทุกเรื่องทุกสิ่ง ความมั่งมีสีสุขก็ตาม ความก้าวหน้าในการงานก็ตาม ความสำเร็จมรรคผลนิพพานก็ตาม เกิดได้จากปัญญาทั้งสิ้น สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าก็ด้วยพระปัญญา พระอรหันตสาวกทั้งหลายที่ทำกิเลสให้สิ้นได้ เป็นพระอรหันต์ก็ด้วยปัญญา ผู้รักษาตัวรอดได้ แม้ตกอยู่ในภัยอันตรายร้ายแรงก็ด้วยปัญญา ผู้ประสบความสำเร็จต่างๆก็ด้วยปัญญา ในทางตรงกันข้าม เราท่านทั้งหลายที่ปรารถนามรรคผลนิพพาน แต่ก็ไม่สมปรารถนา ก็เป็นด้วยไม่มีปัญญาเพียงพอ มีภัยอันตรายเกิดขึ้นเอาตัวไม่รอด ก็เป็นด้วยไม่มีปัญญาเพียงพอ หวังความสำเร็จในเรื่องต่างๆ ก็ไม่สำเร็จสมหวัง ก็เป็นด้วยไม่มีปัญญาเพียงพอ จากตัวอย่างดังกล่าว ควรจะเพียงพอสำหรับทำให้เห็นว่า ปัญญานั้นสำคัญนัก เป็นที่ควรพึงปรารถนายิ่งนัก มีปัญญาพร้อม ก็จะมีทุกอย่างพร้อม ขาดปัญญาเพียงไร ก็จะขาดสิ่งปรารถนาเพียงนั้น การบริหารจิตก็เช่นเดียวกัน ต้องอาศัยปัญญาเป็นสำคัญ มิฉะนั้นก็จะไม่เกิดผล ปัญญาเป็นเรื่องของธรรมชาติ มีอยู่แล้วทั่วไป เป็นแต่กิเลสที่หุ้มห่อจิตใจกลางกั้นไว้ มิให้ปัญญาเข้าถึงได้โดยง่าย จิตนั้นท่านกล่าวไว้ตามความจริงแล้วว่าเป็นธรรมชาติประภัสสร คือผ่องใสแพรวพราวด้วยรัศมีรุ่งเรือง ปราศจากไฝฝ้ามลทิน แม้เล็กน้อยเพียงใด ความแพรวพราวของจิตนั้นมีรัศมีกว้างใหญ่ไพศาล มิอาจประมาณขอบเขตได้ ทุกจิตเป็นเช่นนี้ แต่จิตของผู้มีกิเลสประกอบอยู่ในความคิด ย่อมถูกความคิดที่ตกอยู่ใต้อำนาจของกิเลสเข้าหุ้มห่อ และจิตอันประภัสสรที่ถูกหุ้มห่อ ด้วยความคิดปรุงแต่งของกิเลสก็เหมือนแก้วมณีล้ำค่า ที่ถูกห่อหุ้มด้วยวัสดุหลากสี ทับถมกันเข้ามากมายเพราะย่อมเข้าใจกันดีอยู่แล้วว่า ความคิดปรุงแต่งนั้นไม่มีเวลาหยุดยั้ง มีแต่จะติดต่อกันมิว่างเว้น แก้วมณีน้ำงาม ถูกห่อหุ้มจักไม่ปรากฏความงามแห่งรัศมีฉันใด จิตที่ถูกความคิดปรุงแต่งแห่งกิเลสเข้าห่อหุ้ม ก็จักไม่ปรากฏความประภัสสรฉันนั้น แต่นั่นมิใช่หมายความว่าความประภัสสรแห่งจิตจะมิคงอยู่ ลึกลงไปใต้วัสดุหลากสีที่ห่อหุ้มอยู่ แก้วมณียังคงความเป็นแก้วมณีที่หาค่ามิได้ มิได้มีความหมองมัวสิ้นค่าไปอย่างใด จิตที่มีธรรมชาติประภัสสรก็เช่นกัน แม้จะอยู่ลึกลงไปใต้ความขุ่นมัวของความคิดปรุงแต่งด้วยอำนาจกิเลส แต่จิตนั้นก็ยังคงความประภัสสรเช่นเดิม มิได้มีมลทินอย่างใด แต่ยังมีความแตกต่างที่สำคัญ ระหว่างจิตประภัสสร ที่ถูกความคิดปรุงแต่งเข้าห่อหุ้ม กับแก้วมณีที่ถูกนำวัสดุต่างๆเข้าพันห่อ คือวัตถุที่ถูกนำเข้าห่อหุ้มแก้วมณีนั้น เมื่อห่อหุ้มเข้าแล้วหยุดห่อหุ้มเข้าไปใหม่แล้ววัตถุนั้น ก็จะยังไม่หลุดจากดวงแก้วมณี จะหลุดต่อเมื่อต้องหยิบยกออกแก้ออก แต่ความคิดปรุงแต่งที่เข้าไปห่อหุ้ม พรางความประภัสสรแห่งจิตนั้นจะพ้นไป ในทันทีที่หยุดคิดปรุงแต่ง แต่ที่จิตของปุถุชนทั้งหลายไม่มีเวลาปรากฏความประภัสสร ก็เพราะมีความคิดปรุงแต่งไม่หยุดยั้ง ไม่ขาดสายปรุงแต่งเรื่องนั้นเรื่องนี้ เรื่องโน้นติดต่อกันอยู่ตลอดเวลา ทุกลมหายใจเข้าออก จิตจึงถูกห่อหุ้มอยู่ตลอดเวลา ผู้ยิ่งด้วยปัญญาปรารถนาจะให้ความประภัสสรแห่งจิตปรากฏชัดแจ้ง จึงทำความเพียรพยายามหยุดความคิดปรุงแต่งทั้งปวง อันเป็นไปใต้อำนาจของกิเลสคือความโลภความโกรธความหลง หยุดความคิดปรุงแต่งได้มากเพียงไร ความประภัสสรแห่งจิตย่อมปรากฏมากเพียงนั้น ความสุขสงบย่อมมีมากเพียงนั้น แก่ภูมิจิตอันประภัสสรอันความประภัสสรปรากฏแล้ว ท่านผู้หยุดความคิดปรุงแต่งได้สิ้นเชิง จิตประภัสสรของท่านจึงปรากฏเต็มที่ เป็นที่ประจักษ์แก่ตนเองเป็นบรมสุข ผู้มาบริหารจิตก็คือผู้มุ่งทำจิตให้ผ่องแผ้ว ให้มีค่าสูงส่งด้วยความผ่องแผ้ว คือประภัสสรนั่นเอง แม้พิจารณาดังกล่าวมาข้างต้นให้เห็นด้วย ปฏิบัติจริงจังที่จะหยุดความคิดปรุงแต่งอันเป็นกิเลส ไม่ว่าตาจะเห็นรูปอะไร หูจะได้ยินเสียงใด จมูกจะได้กลิ่นใด ลิ้นจะได้รับรสใด กายจะได้สัมผัสใด ก็พยายามมีสติ คิดปรุงแต่งเกี่ยวกับรูปเสียง กลิ่นรส กับสิ่งที่สัมผัสให้น้อยที่สุด เท่าที่สามารถจะควบคุมได้ พยายามเช่นนี้ให้สม่ำเสมอ จะรู้ด้วยตนเอง ถึงความผ่องใสแห่งจิตที่เพิ่มขึ้นทุกที มิใช่ว่าจะได้ผลทันทีทันใด เป็นความประภัสสรทีเดียว พึงอย่าท้อแท้ แต่ต้องเพียรพยายามแล